สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ป้ายหยุดรถวัดไทรนะฮะ พอดีทีแรกนะฮะผมจะไปตลาดพลูนะฮะ แต่ว่าผมขึ้นรถผิดมาทางมหาชัยนะฮะ ก็เลยมาลงที่ วัดไทรนะฮะ เดี๋ยวผมจะนั่งรถดีเซลรางชานเมืองนะฮะ สาย มหาชัยวงเวียนใหญ่นะฮะ โดยผมจะขึ้นที่วัดไทรไปลงที่ตลาดพลูนะฮะ ถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ ตรงนี้เขาก็มีตารางเดินรถไปที่สถานีวงเวียนใหญ่และมหาชัยนะฮะ เที่ยวแรกก็คือตี 5:13นะฮะไปวงเวียนใหญ่นะฮะ แล้วก็เที่ยวสุดท้ายก็ประมาณ ทุ่ม 50นะฮะไปวงเวียนใหญ่ แล้วก็ไปมหาชัยเที่ยวแรกก็ตี 5:40เที่ยวสุดท้ายก็ 2 ทุ่ม 20นะฮะ ตอนนี้เวลาเกือบจะบ่าย3 โมงแล้วนะฮะขบวนรถเที่ยวต่อไปที่ผมจะขึ้นไปทางวงเวียนใหญ่นะฮะก็คือ บ่าย3 โมง 6 นาทีนะฮะ ตอนนี้ขบวนรถที่จะไปวงเวียนใหญ่ก็กำลังเข้ามาแล้วนะฮะเป็นขบวนรถขาเข้ากรุงเทพนะฮะ เสียงหวูดชัดๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นฝั่งนู้นนะฮะ มาแล้วจริงๆครับ จริงๆก็นั่งไม่นานนะฮะไปตลาดพลูนะฮะก็ประมาณ5 นาทีนะครับ
ขอโทษรถไฟกลับ
ครับก็สำหรับค่าโดยสารรถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัยนะฮะจากวัดไทรไปวงเวียนใหญ่นะฮะ ก็แค่คนละ3 บาทเองนะฮะแต่ถ้านั่งสุดสายก็10 บาทนะฮะจากวงเวียนใหญ่มหาชัยนะฮะแต่ถ้าเป็นรถแอร์ก็20 บาทนะฮะก็คือบางขบวนเขาก็จะมีพ่วงรถแอร์ด้วยนะครับ จากนี้ไปก็ประมาณ5 นาทีนะฮะไม่ถึง10 นาทีก็ถึงตลาดพลูแล้วนะฮะ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะฮะในการนั่งรถไฟ ก็สำหรับราคา3 บาทนี่ก็ถูกมากๆนะฮะถูกกว่ารถเมล์อีกนะฮะรถร้อนนะฮะ ผมก็คิดว่ารถไฟก็เป็นเสน่ห์อีกเสน่ห์หนึ่งในการเดินทางของประเทศไทยนะฮะ นี่คือป้ายหยุดรถจอมทองนะครับ
ใช่ครับ2 คน6 บาท
อันนี้ก็คือตั๋วนะฮะ ตั๋วเราได้มาแล้วนะฮะ ถ้าซื้อตั๋วบนรถหน้าตาตั๋วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คนละ3 บาทนะฮะ ก็จากสถานีวัดไซไปสถานีวงเวียนใหญ่นะฮะ ก็ประมาณ10 กว่านาทีนิดๆเองนะฮะ ก็ถึงแล้ว ก็จะคล้ายๆใบเสร็จแบบนี้นะฮะ ตั๋วถ้าซื้อบนรถนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสนะฮะ ผมก็จะรีวิวจัดเต็มถึงมหาชัยเลยนะครับ เพราะว่าเอาจริงๆสายนี้ผมว่าก็น่ารีวิวนะฮะ รถไฟสายนี้ชื่อเต็มๆชื่อว่าสายแม่กลองนะฮะ ก็จะเริ่มต้นจากสถานีวงเวียนใหญ่แล้วไปสิ้นสุดที่มหาชัยนะฮะ แล้วก็ช่วงที่ 2 ก็จะเริ่มต้นจากสถานีบ้านแหลมไปสิ้นสุดที่สถานีแม่กลองนะฮะ โดยที่มีแม่น้ำท่าจีนขั้นกลางนะครับ ต้องนั่งเรือข้ามฟากข้ามไปนะฮะ ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงป้ายหยุดรถวุฒากาศแล้วนะฮะ ก็สำหรับป้ายหยุดรถวุฒากาศก็เป็นป้ายหยุดรถที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS นะฮะ สถานีวุฒากาศเช่นกันนะครับ ตรงนี้ก็มีกระปอนะฮะ ตลาดภูวัดสิงห์นะฮะ นี่นะครับ ป้ายหยุดรถวุฒากาศนะฮะ ก็เป็นป้ายหยุดรถแห่งใหม่นะฮะ สร้างขึ้นมาเมื่อปี 63 นี่เองครับ เพื่อเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า BTS นะฮะ
ขายดีแล้วขายดีครับ
ป้ายต่อไปก็เป็นสถานีตลาดพลูแล้วนะฮะ ผมก็จะลงสถานีหน้านะฮะ ไปหาของอร่อยๆทาน ก็เส้นทางนี้ก็เป็นสายสั้นๆนะฮะสำหรับสายวงเวียนใหญ่มหาชัยไม่ได้เหมือนสายเหนือสายอีสานสายใต้นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกจะถึง สถานีตลาดพลูแล้วนะฮะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ดีนะฮะเจ้าหน้าที่ก็คอยบอกอยู่ตลอดนะฮะว่าถึงสถานีไหนแล้วผู้โดยสารจะได้เตรียมตัวนะฮะเจ้าหน้าที่ก็บริการดีนะครับ ถึงแล้วครับสถานีตลาดพลูนะฮะ ลงมาก็เจอของกินเยอะแยะเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับรถไฟสายวงเวียนใหญ่มหาชัยนะฮะถ้ามีโอกาสก็จะรีวิวตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางเลยนะฮะอาจจะรีวิวสถานีวงเวียนใหญ่นะฮะหรือไม่ก็ตั้งแต่สถานีวุฒากาศไปที่มหาชัยนะครับ ถ้ามีโอกาสจะรีวิวแบบจะเต็มเลยนะฮะก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ